นายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่าสำนึกเป็นเรื่องสำคัญของผู้แทนประชาชนครับ คือเรื่องที่ผมขอฝากไปถึงผู้แทนของประชาชนในการประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อพิจารณากฎหมายลูกระบบการเลือกตั้งครับ ประชาธิปไตยไม่ใช่รูปแบบการปกครองสำเร็จรูปที่เมื่อมีเลือกตั้งมีรัฐสภาและรัฐบาลแล้วจะบอกว่าดีกว่าชอบธรรมกว่าการปกครองอื่นๆในทันทีเราไม่ได้ยกย่องประชาธิปไตยกันด้วยเหตุผลนั้นครับ แต่เรายึดถือประชาธิปไตยกันทั่วโลกเพราะระบอบนี้เรียกร้องให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่องผูกมัดให้นักการเมืองจากการเลือกตั้งต้องรับผิดชอบต่อประชาชนและผลประโยชน์ของชาติ ประชาธิปไตยจะเรียกว่าชอบธรรมได้เราต้องดูกันที่คุณภาพของกระบวนการว่าเปิดพื้นที่ให้ประชาชนแค่ไหนผู้แทนรับผิดชอบต่อประชาชนเพียงใดและรัฐบาลฟังเสียงสะท้อนและตอบสนองต่อปัญหาของประชาชนอย่างไรนั่นคือเหตุผลที่เราเป็นประชาธิปไตยกัน ถ้ากระบวนการสำคัญสำนึกของนักการเมืองในกระบวนการก็สำคัญด้วยครับต่อให้เราออกแบบระบบเลือกตั้งและรัฐสภาดีแค่ไหนแต่ถ้านักการเมืองขาดสำนึกในหน้าที่และความรับผิดชอบต่อประชาชนจากระบบเลือกตั้งไหนก็ไม่ช่วยยกระดับคุณภาพของกระบวนการได้ ซึ่งก็หมายความว่าประชาธิปไตยขาดความชอบธรรมตามไปด้วยเวลาเด็กๆบกพร่องต่อหน้าที่สัก 2-3 ครั้งถ้าไม่หนักหนาเกินไปเราก็พร้อมให้อภัยใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ยิ่งถ้าเป็นสมาชิกผู้ทรงเกียรติแล้วด้วยบกพร่อง 2-3 ครั้งก็คงมองได้อย่างเดียวว่าเป็นความตั้งใจหรือทำอย่างมีเจตนาบางอย่างปัญหาคือเจตนานั้นขัดหรือฝืนกับความต้องการของประชาชนหรือไม่อย่างไรยิ่งถ้าไม่มีความต้องการของประชาชนอยู่ในนั้นเลยก็ยิ่งแล้วใหญ่ ผมเชื่อมั่นแบบนี้ว่าประชาธิปไตยจะชอบธรรมได้ทั้งกระบวนการและนักการเมืองต้องมีพฤติกรรมที่สอดคล้องกันจะบอกว่ามีการเลือกตั้งแล้วเราเป็นประชาธิปไตยแล้วไม่ได้มีความหมายอะไรเลยเว้นแต่จะแสดงออกถึงความรับผิดชอบตามความคาดหวังของประชาชน การเลือกตั้งใกล้เข้ามาทุกทีครับท่านอยากให้ประชาชนมีภาพจำท่านแบบไหนท่านก็พึงทำแบบนั้นกลับกันท่านไม่อยากให้ประชาชนหมดศรัทธากับตัวท่านแบบไหนก็พึงหลีกเลี่ยงการกระทำสิ่งนั้น